รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมมาทันเวลาผมดูซิทคอมอยู่พอดีเลยนะครับนี่เลยครับเป็นหนึ่งในวิธีที่ผมใช้ในการคลายความเครียดนะครับคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับดูแลสุขภาพกายแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองด้วยนะครับจะได้แข็งแรงทั้งกายทั้งใจไงล่ะครับอย่างแขกรับเชิญของผมในวันนี้เนี่ยนะครับเธอคนนี้เนี่ยสุขภาพดีมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นคนที่อารมณ์ดีสนุกสนานและก็สร้างความสดใสและก็รอยยิ้มให้กับพวกเราอยู่เสมอเลยครับเดี๋ยวเราไปพบกับเธอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ขอเชิญพบกับ Miss Thailand World คนล่าสุดของเราครับ
ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
โธ่ มาดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กกี้ครับโหนี่ไม่ใช่น้องเมย่านันทวันนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> นี่จากเดินล้มเมื่อกี้ก็ไม่ใช่แล้วไหมแหมนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีคนทักเยอะไหมครับว่าเหมือนน้องเมย่าเนี่ยครับ
ก็ตลอดเวลาแหละค่ะ
โอ้โหตายแล้วไม่มีการ
ก็เลยแอปไปว่าเป็นเมย่าไปรับงานแทนบ้างอะไรบ้าง
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหนะครับนี่แหละครับคุณปุ๊กกี้นะครับจากเนื้อคู่
ใช่
The Final Answer นั่นเองนะโฉมงามปะการังนะครับตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เจ๊โฉมเนี่ยเขาเป็นคนยังไงครับ
เป็นคนดัดจริต เป็นคนปากจัด เป็นคนจิตใจต่ำสกปรก
ครับ <laughs> ซึ่งปุ๊กกี้เนี่ย
เป็นหมดเลยค่ะ
เป็นไม่
ทั้งเรื่องนี้ใช่เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ก็คือจริงๆแล้วก็มีความคล้ายบ้างบางส่วนแค่เป็นคนปากจัด
นะ
เป็นคนพูดจาแบบว่ากระแนะกระแหนคนอะไรเงี้ยชอบ แต่ว่าเรื่องจิตใจต่ำเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
นะครับไม่ขนาดนั้นแน่นอนไหนลองพูดเสียงแบบเจ๊โฉมให้พวกเราฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จริงก็เสียงแบบนี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเจ๊โฉมอยู่หน้ากล้องเนี่ยเขาจะไม่พูดแบบนี้
อ่า
แม่เราอะถ้าเกิดเจอกล้องขึ้นมา
อ่า
จะเกรงที่สุดอะ
โอเค
เจ๊โฉมจะเป็นอย่างนั้นเลย
จะเห็นบางฉาก
ใช่อย่างนี้
ในเรื่องนั้น
สวัสดีค่ะ โฉมค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาถ่ายรายการค่ะ อย่างนี้เลย
ไอ้ฉากนี้คนชอบเยอะมากครับมาจากพรสวรรค์จริงๆ
เป็นฉากที่แบบ คือไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นสิ่งที่เราแบบว่า เราเห็นคนเป็นบ่อย พี่โอ๊คสังเกตเวลาเขานักข่าวแบบอยู่ตามทีวีอ่ะจะมีคนอยู่ข้างหลังจะอยู่แบบข้างอยู่ข้างหลังนิดนึง
ใช่ อ่า อ่ะ
แล้วก็แบบเวลาเรามีนักข่าวสัมภาษณ์ก็จะแบบว่า ใช่ครับ ครับ ครับก็คือจำ character ของคนอย่างนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาใช้
ที่โยงเข้าเรื่องซิทคอมเยอะแบบนี้เนี่ยนะครับเชื่อไหมครับคุณผู้ชมคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับในการเขียนบททั้งหมดก็คือปุ๊กกี้คนนี้นี่แหละใช่ไหมครับ
ก็มีทีมด้วยไม่ใช่คนเดียวอย่างนี้ค่ะ
นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับเธอคนนี้มีอาชีพนะครับคุณผู้ชมนะครับ <laughs> มีผลงานในเรื่องอะไรมาบ้างครับ
มีค่ะพี่โอหนูทำงานทำการเหมือนกัน จริงๆเรื่องแรกคือเขียนเนื้อคู่แต่ว่าเนื้อคู่เนี่ยจะเขียนยาวนานมากจนถึง 8 ปีแต่แล้วก็จะมีเรื่องอื่นก็มีสายลับ
ใช่นะครับ
The Series ประมาณรับเชิญนิดหน่อยแล้วก็ที่เขียนเต็มๆซีรีส์คือเป็นหมวดโอภาสกับคดีพิศวง
แต่ก็เห็นเลยนะครับว่าออกแนวแบบถนัดแนวออกฮาๆหน่อย
ถนัดแนวตลกค่ะ
นะ ก็ฝืนกับตัวเองมากเลยทีเดียวเพราะว่าปกติเป็นคนที่
แนวดราม่าไม่ได้เลย ก็เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไร
โอ้ครับ ตายแล้วไม่คุณนะครับ
คือคนไข้ทั้งที่นี่มองแล้วก็คุณหมอพยายามจะลากเข้าไปเคาน์เตอร์7ที่เป็นโรคจิตเวชอยู่เหมือนกันแต่ก็บอกว่ามาถ่ายรายการค่ะ อย่าดึงหนูไป
ใจเย็นๆก่อนนะอ่ะตอนนี้คุยกันนานยืนนานแล้วนะครับปุ๊กกี้น่าจะเมื่อยนะครับตอนนี้ปวดเข่าปวดข้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ เข่าไม่ค่อยดีตอนนี้อายุมากแล้วเลข 3
เดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันนิดนึงแล้วกันตามพี่โอ๊คมาเลยครับ
ค่ะ ไปค่ะ
เอาละครับมานั่งคุยกันต่อดีกว่านะครับยืนนานเดี๋ยวจะเมื่อย
ค่ะ ค่ะ ไม่เมื่อยค่ะปกติยืนตลอดรับตำแหน่งอะค่ะ
นะครับ <laughs> ทำไมอะครับกี่ปีมาแล้วครับที่เราทำได้
คือนางนพมาศถูกไหมคะที่ประกวดที่ประจวบก็ประมาณปี 2000 นะคะจำได้
โอ้คือพี่โอ๊คเขารู้จักปุ๊กกี้มานานแล้วแต่มีคำถามหนึ่งนะที่พี่โอ๊คขอเสี่ยงถามแล้วกันหวังว่าปุ๊กกี้จะไม่โกรธนะครับ
ค่ะ ไม่เคยโกรธอยู่แล้วค่ะพี่
<laughs> ก็ถามว่าคุณโฉมจริงแล้วอายุเท่าไหร่ครับ
คุณโฉมในเรื่อง
ครับ
อายุประมาณ50 นิดๆคือในทีมเขียนบทเนี่ย
จริงเหรอ
ชอบแบบจำไม่ได้ว่าคนพวกนี้อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เล่นเป็นเด็กมากบางทีก็ผมงอกบางทีก็จำอะไรไม่ได้บางทีก็เป็นอัลไซเมอร์
และตัวจริงเหรอครับ
25 ค่ะ
ตาแข็งมากและกรอกตาไปทางขวานะครับเป็นสัญญาณของการโกหก จริงๆเนี่ยนะใน character ในเรื่องเนี่ยนะจะเห็นเลยว่าโหเจ๊โฉมเขาจะฉูดฉาดมากนะครับแล้วก็แบบพยายามที่จะหาที่ยึดเหนี่ยวด้วยการหาสามีให้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ตรงกับชีวิตจริงเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นคุณแม่แล้วมีลูกชาย2คนแล้วใช่ไหมล่ะ
ฉูดฉาดเปรี้ยว หาผู้ชายนั่นเอง ใช่ค่ะคือคนแรกน้องพุธอายุ6 ขวบคนเล็กชื่อพิมพระไม่มีชื่อเล่นนะคะ
จริงเหรอ
อายุ 2 ขวบคือพิมพระเนี่ยหาชื่อเล่นยากมากเพราะว่าจะชื่อพิมพ์ก็แบบผู้หญิงจะชื่อพระก็แบบ
ไม่ได้นะ จริงนะ
เสี่ยงเรื่องการเรื่องของสงฆ์อะไรเงี้ยก็เลยว่าก็เรียกพิมพระ
เป็นไงเป็นคุณแม่แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ดูตอนนี้เริ่มชินแล้วเมื่อก่อนจะแบบว่าตอนที่มีพุทธคนแรกเนี่ยจะแบบเหนื่อยมากแต่ตอนนี้ก็คือเที่ยวเหมือนเดิมแล้วค่ะทิ้งลูกไว้ที่แม่เลย
อยู่กับที่บ้าน อยากจะมีน้องคนเล็กบ้างไหม
คิดว่าตอนแรกถ้ามีผู้หญิงเนี่ยจะพอละ แต่ว่าตอนนี้เป็นผู้ชายสองก็เลยมานั่งคิดว่าจะเอาอีกคนดีไหมเราก็เลยนึกถึงเรื่องค่าเทอม
ครับ <laughs> อ๋อวันนี้เป็นคุณแม่จริงๆมืออาชีพจริงๆนะครับ
ก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> สองคนก็กำลังดีเหมือนกัน
ด้วย แต่เห็นเลยนะคุณแม่หลายๆคนในรุ่นนี้นะครับก็จะกังวลแล้วล่ะว่าเอ๊ะ ถ้ามีลูกอีกจะมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อันนั้นก็กังวลเหมือนกันคิดว่าถ้าเกิดเรามีลูกอีกคนตอนคนที่3ตอนเนี้ยแล้วเราอายุ 33แล้วคือเคยได้ยินมาว่า
อืม อืม อืม
เวลาที่แบบคุณแม่มีอายุนิดนึงเกิน 30ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะมีคนเคยเตือนว่าแบบไม่ดีนะไม่รีบมีลูกเธอเดี๋ยวแบบเดี๋ยวลูกแบบต้องไปตรวจอะไรเยอะอะไรเงี้ยลูกต้องผิดปกติอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
อ่า ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
อ่ะ2คนแล้วกัน
อืม
เราก็รีบมี2คนพอจบละ
ก็จริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องจริงนะปุ๊กกี้นะเพราะว่ามีการศึกษามาเหมือนกันว่าคุณแม่ที่อายุมากกว่า35ปีขึ้นไปเนี่ยอันดับหนึ่งเลยแน่นอนนะครับโอกาสที่จะตั้งท้องเนี่ยก็จะยากขึ้นอันที่สองก็คือนะครับโอกาสที่ลูกเนี่ยจะเกิดการแท้งหรือมีปัญหาระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมากขึ้นด้วย
ซึ่งจริงมันจริงใช่ไหมคะ ค่ะ แต่คิดว่าถ้าเกิดแบบว่าอายุมากจริงๆแล้วเราอยากมีเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีอื่นได้ใช่ไหมคะพี่โอ๊คหมายถึงว่าหนูเคยได้ยินถึงการแบบว่าการแบบไปฝากเขาตั้งครรภ์หรือว่าการอะไรอุ้มบุญสักอย่างก็คือ
อ๋อโอเค ครับ อ่า จะได้ยินเป็นข่าวด้วย
เขามีการอุ้มบุญกันอยู่จริงๆตอนนี้หนูเพิ่งรู้จริงๆนะเพราะว่านึกว่าแบบเป็นเรื่องแบบว่าละครอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ครับ เรื่องแต่งขึ้นมาอะไรเงี้ยเหรอปุ๊กกี้คิดว่าการอุ้มบุญเนี่ยแปลว่าอะไร
ก็ไปเราอยากมีลูกแล้วเราก็ไปฝากคนอื่นให้ท้องให้
อืม โอ้ก็เกือบจะถูก100%เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเข้าใจง่ายๆก็คือให้ผู้หญิงคนอื่นตั้งท้องแทนนั่นเองนะครับ
<laughs> ใช่ไหมคะ เคยได้ยินมาว่าอุ้มบุญนี่มีหลายแบบใช่ไหมคะพี่โอ๊ค
จริงๆโหถ้าเป็นแบ่งเรื่องเทคนิคเนี่ยจะละเอียดมากเลยนะครับแต่แบ่งง่ายๆคร่าวๆที่สุดก็คือมีอุ้มบุญแท้กับอุ้มบุญเทียม
คือมีแท้กับเทียมด้วย
แปลกไหม นะครับอุ้มบุญแท้เนี่ยจริงๆก็คือการนำเอาเซลล์สืบพันธุ์จากคุณพ่อนะครับไปผสมนะครับในท้องของคุณแม่อุ้มบุญเลยของอีกคนหนึ่ง
<laughs> คุณพ่อ คือไม่ต้องใช้ของแฟนคุณพ่อเหรอคะ
ของแม่เลยใช่ครับ
ใช้คนที่อุ้มบุญอ๋อก็คือนี่ก็เรียกว่าแท้
ใช่ อันนั้นคืออุ้มบุญแท้นะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คืออุ้มบุญเทียมนะครับ ก็คือการนำเอาเซลล์สืบพันธุ์ของทั้งสองฝั่งนะครับ คือเก็บไข่จากคุณแม่ เก็บสเปิร์มจากคุณพ่อมาผสมกัน แล้วไปฝากไว้ที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเพื่อให้ตั้งครรภ์แทน ซึ่งปัจจุบันที่ทำกันแล้วก็เป็นข่าวแล้วก็ที่นิยมมากๆก็คืออุ้มบุญเทียมนั่นเอง ถ้าผู้หญิงสามารถที่จะมีเซลล์สืบพันธุ์ออกมาได้
ผู้หญิงที่เขา มักจะต้องใช้บริการการอุ้มบุญเนี่ยค่ะพี่โอ๊คทำไมอะคะทำไมเขาถึงมีลูกยากทำไมเขาถึงแบบว่าอะไรแบบเนี้ย
ครับในเรื่องนี้เนี่ยคงมีรายละเอียดเยอะมากเลยทีเดียวนะครับคงจะพี่โอ๊คคนเดียวไม่ไหวแล้วนะครับในช่วงหน้าเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันนะครับเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านผู้มีบุตรยากมาให้คำตอบในเรื่องการอุ้มบุญครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ <laughs>
Dr. Smith.